สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นกพาเข้าป่ามาส่องดูเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน นี่ วันนี้ถ้านกเจอเห็ดผึ้งหวานเยอะนะ นกก็จะทำสองคลิปนะคะทุกคนเป็นคลิปที่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งขอมา ชอบแบบ ตัดขา หันหน้าเข้ากล้อง คือตัดขาเหมือนฝรั่งอะค่ะทุกคน เดี๋ยวนกทำให้หนึ่งคลิปนะคะแล้วถ้า ถ้าเห็ดเยอะถ้ายังพอได้ทำอีกหนึ่งคลิป นกก็จะทำคลิปตัดขาแบบ คนไทยเราตัดนี่แหละค่ะทุกคน นะคะ คือความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเนาะทุกคน เราก็ จะไปว่าความชอบความถนัดของแต่ละคนก็ก็ไม่ได้นะคะทุกคน คือขอมานกก็พยายามทำให้ค่ะถ้ามีโอกาส แล้วก็มีมีเห็ดนะคะ <coughs> นี่ มาเดินดูเลาะๆดูแล้วจะเจอเห็ดหรือเปล่าแค่นั้นแหละค่ะทุกคน เนี่ย วันนี้อากาศครึ้มครึ้ม ไม่มีแดดเท่าไหร่ ไปค่ะเราไปดูกันจะมีเห็ดให้เราเก็บหรือเปล่านะคะทุกคน โอ้โหทุกคนดู เดี๋ยวนกต้องงัดดอกอ่อนๆนี่เห็นไหม ขาน่าจะแน่นอยู่นะคะทุกคน เนี่ยสวยนะ ค่ะอย่างที่นกบอกอะคลิปเนี้ยนกจะตัดขาแบบฝรั่งเพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเขาขอมานะคะนกจะ จะทำให้คลิปนี้ค่ะทุกคนเนาะเราไม่ว่าความชอบใครนะทุกคน คือบางคนก็ชอบแบบนั้นบางคนก็ชอบแบบนี้แต่ เมื่อ เอฟ ซี ขอมานกก็จัดให้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนสวยงามนะคะเอ้อๆเลยค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ทุกคนได้อยู่ เกาลัดงามๆค่ะทุกคน นี่ เกาลัดงามๆค่ะทุกคน ทุกคนวันนี้นกนกจะตัดขาเห็ดแบบ แบบฝรั่งนะคะโอ้ หนอนกิน มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งขอมาค่ะทุกคน อืม โอ้ปีนี้หายากค่ะทุกคนเกาลัด มาค่ะทุกคนเก็บกันต่อเลย โอ้ ขาฝ่อ ขาฝ่อมากทุกคน นกจะให้ดูนะ นี่ค่ะ ทุกคนดู ขาฝ่อมาก ขาไม่ได้แล้วหรอกค่ะ นกเอาหมวก <coughs> เอาหมวกเอา หายากมากปีนี้ เห็ดผึ้งหวานทุกคน โอ้โหดูดอกนี้ทุกคนดูดู ดูขาสิ โอ้โหแน่นมาก ฝ่ออยู่นะคะทุกคนขาดู ขาฝ่อ เดี๋ยวนะ โอ้โหฝ่อขึ้นมาถึงนี่เลยอะทุกคน เดี๋ยวดูนะ โอเคได้ค่ะได้ได้ พอได้อยู่ เก็บกันต่อค่ะทุกคน เกาลัด โอ้ยทุกคน ทุกคนดู คู่แฝด นี่ทุกคนเดี๋ยว เห็ดขาฟอค่ะทุกคนดู อาจจะตัดขาเห็ดเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าขานี้มันฟอค่ะ ดูดิ เนี่ย ยังฟออยู่เลย โอเคค่ะพอได้พอได้ สวยงามค่ะทุกคน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งกล้องดีๆก่อน โอ้ย กล้องก็ได้ นี่ โอ้โหดอกนี้ทุกคน สวยมาก แต่ขาแบบ ขาเขาอะ ฟออีกแล้วอะทุกคนดู โอเค พอได้ค่ะพอได้ นี่ค่ะทุกคน เก็บเห็ดผึ้งวันนี้ ออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะทุกคนปีนี้เห็ดผึ้งน่าเสียดาย รอดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งเขาจะมาอีกหรือเปล่าคะทุกคน ถ้าไม่มาก็คือ ปีนี้น้อยมากเห็ดผึ้ง ว่าปีที่แล้วน้อยแล้วนะคะ ปีนี้ออกน้อยมาก แต่ก็พอได้ค่ะทุกคน ดูดอกอ่อนๆอ้อๆสวยๆอยู่นะ เนี่ย ดูสิ นี่ค่ะผลงานเก็บเห็ดผึ้งวันนี้